สวัสดีครับ ผมนัทนะครับจากเพจความรู้รอบโรงแรมครับ วันนี้ อี พี นี้นะครับจะเป็น อี พี หนึ่งที่น่าจะเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่น่าจะไม่ค่อยจะได้พูดเท่าไหร่นะครับ จริงๆเนี่ยผมว่าหลายๆท่านหลายๆคนรู้จักผมในนามของการที่ผมเป็น General Manager ของโรงแรมนะครับหรือรู้จักผมในนามผมเป็น อ่า เป็นอาจารย์พิเศษตามมหาวิทยาลัยนะครับ หรือว่าเป็นที่ปรึกษาโรงแรม สิ่งที่ผมกล่าวมาเนี่ยหลักการทำงานเนี่ยนะครับคือการบริหารโรงแรมนะครับ การเปิดโรงแรม การสร้างคอนเซปต์โรงแรม การสอนที่ให้โรงแรมเนี่ยเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับ แต่ อี พี นี้ผมจะมาพูดในเรื่องกลับกันนะครับ ผมจะพูดเรื่องการปิดโรงแรม ซึ่งจริงๆเนี่ยถามว่าทำไมต้องพูดเรื่องปิดโรงแรมนะครับ จริงๆวันนี้นะครับ ณ พศเนี้ยเราประสบปัญหาเรื่องของโควิด สิบเก้า ถูกไหมครับ ซึ่งมีโรงแรมเยอะมากที่กำลังจะปิดนะครับ ปิดชั่วคราว หรือปิดไม่ชั่วคราวก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งเรื่องนี้น่าจะไม่ค่อยมีใครสอนกันนะครับ ถามว่าผมมาพูดเรื่องนี้ทำไมนะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยนะช่วงนี้ผมช่วยปิดมาหลายโรงแรมนะครับ จากปกติผมเป็นทีมเปิด ผมรับจ้างเปิดโรงแรม วันนี้ผมปิดโรงแรมมาเยอะมาก ก็เลยรู้สึกว่าการปิดโรงแรมเนี่ยมีขั้นตอนเยอะพอสมควรครับ คราวนี้เดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังว่าการปิดโรงแรมทำยังไงนะครับ ไม่ใช่อยากปิดปุ๊บประกาศมาปิดทันทีไม่ได้นะครับ มันมีขั้นตอนวิธีการเยอะแยะมากมาย เราแยกเป็นส่วนๆก่อนนะครับ ส่วนแรกก่อนนะครับ ในเรื่องของแขกก่อน เราคุยเรื่องของแขกนะครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้เราตั้งเป้านะครับ ว่าจะปิดสิ้นเดือนนะครับ สิ่งที่ต้องเช็คก่อนเลยคือ Booking ก่อนครับ Booking ที่จะเข้ามาหลังสิ้นเดือน Booking เหล่านี้ครับ เราจะทำไงกับเขา Booking มาจากได้หลาย Channel เลยครับ มาจาก Booking Engine มาจาก โอ ที เอ มาจากเว็บไซต์โรงแรม หรือมาจาก Self Reservation อะไรก็แล้วแต่ หาวิธีติดต่อแขกเหล่านี้ครับ เราแจ้งแขกว่าเราจะดำเนินการปิดโรงแรมชั่วคราวนะครับ แล้วเราจะทำยังไงต่อนะครับ จะจองโรงแรมอื่นให้ลูกค้าให้เขาไปอยู่ หรือให้เขา cancel กับเราโดยที่เราไม่คิดเงินแล้วจองโรงแรมอื่นแทนนะครับ หาวิธีติดต่อครับว่าทำยังไงก็ได้ติดต่อแขกแล้วแจ้งว่าจะต้องเปลี่ยนโรงแรม อันนี้อย่างแรกก่อนนะครับสำหรับแขกที่จะเข้าพักหลังจากวันที่เราปิดไปแล้ว นะครับ อย่างที่สองคือแขกที่ in house อยู่ในภาวะคาบเกี่ยวนะครับระหว่างสิ้นเดือนและเลยไปเดือนหน้าซึ่งเราปิดแล้วนะครับให้รีบแจ้งแขกล่วงหน้านะครับว่าเราจะปิดโรงแรมณสิ้นเดือนนี้นะครับขอให้เขาย้ายโรงแรมถ้าย้ายไม่ได้นะครับเราจะทำยังไงจะต้องอยู่ต่อไปสัก สามสี่ วัน ห้า วันก็ต้องคุยกันนะครับแล้วพอเช็คเอาท์เราก็ทำการปิดซะนะครับแขกมีสองส่วนนะครับแขกที่เป็น Booking เลยไปแล้วหลังจากที่เราปิดหรือแขกที่พักอยู่แขก in house ที่จะต้องอยู่เลยไปจากวันที่เราปิดนะครับสองส่วนนี้เคลียร์ให้ดีนะครับไม่ค่อยอยากให้มีปัญหาที่ว่าเราติดต่อแขกไม่ได้หรือลืมติดต่อไม่ได้ติดต่อเขานะครับแล้วแขกก็เดินมาที่โรงแรมแล้วเห็นโรงแรมเราปิดนะครับอันนี้ส่วนของแขกก่อนนะครับส่วนของ Booking นะครับให้แยกกันก่อนนะครับส่วนของ Booking เป็นส่วนของเว็บไซต์โรงแรมนะครับอันนี้ง่ายไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับเราทำการปิด allotment ในเว็บไซต์โรงแรมได้ทันทีเลยนะครับส่วนของเว็บไซต์โรงแรมเนี่ยให้ทำ notice ด้วยนะครับในเว็บเปิดขึ้นมาแล้วให้แจ้งให้เขาทราบว่าเราจะมีการ temporary close จากวันไหนถึงวันไหนนะครับแล้วเราก็ไม่ใส่ allotment ให้แขกจองนะครับบอกแขกด้วยว่าในเว็บไซต์นะครับอาจจะเป็น pop up ขึ้นมาเวลาเข้าหน้าเว็บไซต์ว่า temporary close more information ให้ติดต่อมาที่โรงแรมนะครับอีกส่วนหนึ่งคือส่วนของ โอ ที เอ นะครับ โอ ที เอ ให้เข้าไปทำการปิด allotment ให้หมดนะครับหลังจากวันที่ปิดแล้วไม่ต้องใส่ allotment เลยนะครับเราจะได้ไม่ต้องให้แขกจองได้นะครับแล้วแจ้ง โอ ที เอ ว่าเราจะทำการปิดชั่วคราวจากเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่นะครับเพราะจริงๆเนี่ยถ้าเราทำ โอ ที เอ เราทราบดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเมื่อไหร่ที่เราทำการ close sale นะครับหรือการทำทำการปิด allotment เนี่ยมันจะมีผลต่อ ranking ของเราถูกไหมครับถ้าปิดเยอะ ranking จะตกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราทำการปิดชั่วคราวนะเราแจ้ง โอ ที เอ ด้วยนะครับว่าเราจะทำการปิดชั่วคราวนะครับส่วนของ Travel Agent นะครับให้ทำอีเมลแจ้งเลยนะครับแจ้งเขาให้หมดทุกเอเจนต์ว่าเราจะทำการปิดชั่วคราวนะครับแล้วเมื่อไหร่จะทำการเปิดใหม่ก็ให้ทำอีเมลแจ้งกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือส่วนของ Booking นะครับส่วนของด้านในบ้างครับเราทำอะไรอีกการปิดตึกอย่างที่ผมบอกนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับเอา physical ภายในโรงแรมก่อนแยกเป็นส่วนๆไปนะครับส่วนห้องพักก่อนนะครับภายในห้องพักนะครับให้แม่บ้านเก็บทุกสิ่งอย่างนะครับในห้องพักมีอะไรบ้างแยกกันก่อนเรื่องผ้าถูกไหมครับลินินทั้งหมดนะครับให้รวบรวมทั้งหมดนะครับเก็บทั้งหมดมาไว้ที่ store กลางนะครับแล้วนับสต็อกอีกครั้งหนึ่งนะครับผ้าทั้งหมดที่เก็บมาผมอยากให้ใส่ถุงพลาสติกนะครับแล้ว wrap ให้เรียบร้อยแล้วเขียนหน้าถุงว่าเป็นผ้าอะไรมีกี่ผืนนะครับแล้วทำสต็อกทั้งหมดบันทึกเอาไว้เก็บเอาไว้ด้วยกัน อย่างที่ผมบอกนะ ผมอยากให้มีการเก็บผ้าทุกอย่างลงถุงพลาสติกนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าจะเก็บไว้นานแค่ไหน จะปิดนานแค่ไหน ป้องกันไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือลินินนะครับ หมอน นะครับ แล้วก็ตัว mattress นะครับ ตัวฟูกที่นอนนะครับ หมอนให้เก็บเหมือนกันนะครับ แล้วก็เก็บเข้า ถุงพลาสติกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทำการนับซะว่าหมอนมีกี่ใบทั้งหมดทั้งโรงแรมนะครับ ตัว mattress ครับ ตัวเตียง ตัวที่นอนนะครับ สิ่งนี้ ผมอยากให้ทำจริงๆ มันอาจจะมีการสิ้นเปลืองนิดหน่อยนะครับ ผมอยากให้ wrap ที่นอนด้วยฟิล์มนะครับ ฟิล์มถนอมอาหารนี่แหละครับ เอาฟิล์ม wrap เลยที่นอนนะครับนะฮะทุกเตียง ทุกฟูก ทุก mattress นะครับ เอา เอาฟิล์ม wrap นะครับ wrap เอาไว้ให้มิดชิดนะครับ ถามว่าทำไมต้อง wrap ของทั้งหมดเลย ทั้งลินินทั้งหมดก็ใส่ถุงพลาสติกนะครับ หมอนก็ใส่ถุงพลาสติก ที่นอนยังต้อง wrap อีกนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับเราไม่รู้หรอกว่าเราปิดนานเท่าไหร่ ปิดเดือนเดียวโอเคจบ แต่ถ้าปิดนานกว่านั้นนะครับ ผมกลัวปัญหาเรื่องของความชื้น แล้วเดี๋ยวมันจะมีราขึ้นนะครับ บางคนถามว่าทำไมมันต้องมีราขึ้นด้วย คำถามคือเราเก็บไว้ที่ไหนล่ะครับ เราเก็บไว้แล้วถ้ามีการทำ ventilation ดีหรือเปล่านะฮะ ถ้าเรื่องนี้ไม่ดีเนี่ยมันจะพาให้เกิดราได้นะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องราเนี่ยมันแก้ไม่หายนะ ผ้ามันต้องทิ้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับของทุกอย่างในห้องที่เป็นผ้า ลินินนะครับ ผ้าทั้งหมด หมอนที่นอน wrap ให้เรียบร้อยนะครับ แล้ววางไว้ในห้องนั่นแหละครับ อะไรบ้างอีกในห้อง amenity ครับ เก็บออกให้หมดนะครับ แล้วก็ทำเหมือนกันใส่กล่องแล้วนับเอาไว้ใหม่เหมือนเดิมนะครับ ของที่มีทั้งหมดอื่นๆนะครับ ก็คืออย่างเดียวกันเลย เก็บออกมาให้หมดนะครับ คราวนี้ถ้าเราเอาของในห้องออกหมดแล้วนะครับ มันก็จะเหลือเฉพาะแค่เฟอร์นิเจอร์แล้วก็ soft furnishing ถูกไหมครับ สิ่งที่ต้องทำคือผ้าม่านผมไม่แนะนำให้เอาออกนะครับ ก็ยังให้ปิดเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนตู้เย็นนะครับ ให้ถอดปลั๊กแล้วก็เปิดประตูตู้เย็นเอาไว้ นะครับ ของทุกอย่างงั้นในห้องหนึ่งจะหมดละไม่เหลืออะไรแล้วถูกไหมครับ คราวนี้ ที่นอนนะครับ เราวางไว้บนฐานเตียงได้ไม่ใช่ปัญหา ทุกสิ่งอย่างยังอยู่ในนั้นได้เหมือนเดิม โต๊ะเก้าอี้ทุกอย่างเก็บเอาไว้ได้นะครับ อันนี้ในห้องทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลงมาดูส่วนของล็อบบี้แล้วก็ห้องอาหารนะครับ เอาห้องอาหารก่อน ห้องอาหารทำเหมือนกันเลยครับ จานทั้งหมด chinaware ทั้งหมดนะครับ ให้นับสต็อก แยกเป็นประเภทนะ แยกเป็นประเภทแล้วนับเอาไว้ว่ามีกี่ใบ แล้วผมก็แนะนำว่าให้ wrap ด้วย นะครับ เอาฟิล์ม wrap อาหาร wrap ไว้เหมือนกัน ถ้าต้องการทำตั้งละสิบใบนะครับ ก็ตั้งละสิบใบแล้วก็ wrap แล้วก็วางไว้นะครับ เพื่อป้องกันฝุ่น แล้วก็เพื่อป้องกันให้มันป้องกันให้ไม่หายครับ เอาง่ายๆนะครับ งั้นถ้ามีการ wrap เอาไว้มันจะค่อนข้างเก็บแล้ว ไม่มีปัญหานะครับ ทุกสิ่งอย่างนับให้หมดและ wrap ไว้เก็บเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับ โต๊ะเก้าอี้ก็จัดเอาไว้ให้มุมอยู่มุมนึงเลย เลื่อนเอาไว้เก็บไว้ให้ดีนะครับ เก้าอี้ก็ซ้อนกันให้ดูเป็นระเบียบนะครับ แก้วช้อนทุกอย่างทำขั้นตอนเดียวกัน hot dish ทุกอย่างนะครับเก็บไว้เหมือนกัน wrap ไว้เหมือนกันนะครับ ในครัว นะครับทำอะไรบ้าง นับสต็อกเหมือนกันครับของทุกสิ่งทุกอย่างนับให้หมดหม้อกระทะตะหลิวทุกสิ่งอย่างนับให้หมดนะครับคราวนี้ในครัวเนี่ยนะฮะมันจะมีเรื่องวัตถุดิบ ถูกไหมครับวัตถุดิบที่คงค้างยังเหลืออยู่ผมว่าถ้าเป็นอาหารสดนะครับน่าจะเหลือไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นกะระยะกะปริมาณให้ดีนะครับว่าถ้าเรายังเปิดดำเนินการดำเนินการถึงสิ้นเดือนนะครับสั่งอาหารมาให้พอดีเหลือบ้างเล็กน้อยไม่ใช่ปัญหานะครับถ้าเหลืออาจจะมาให้โรงแรมอื่นหรือว่าหรือว่าจำหน่ายให้พนักงานก็ได้นะครับส่วนนี้กะให้ดีแล้วของแห้งที่เหลืออยู่ทำยังไงนะครับถ้าเรามีโรงแรมที่เป็น Sister Hotel transfer ไปเลยครับ transfer ให้โรงแรมในเครือเราไปเลยหรือถ้าไม่อย่างที่ผมบอกว่าจะทำจำหน่ายให้พนักงานก็ได้ นะครับเราไม่น่าจะต้องเก็บเอาไว้นะครับเพราะเราไม่รู้อยู่นานเท่าไหร่เก็บไว้ไม่ได้ใช้โอกาสเสียมีนะครับของทุกอย่างจำหน่ายทิ้งให้หมดนะครับอย่าเหลืออะไรเก็บไว้นะครับ แก๊สนะครับถ้าไม่หมดนะครับอย่างที่ผมบอกถ้าเราปิดนานเราก็ไม่ควรให้มีแก๊สค้างแท้งนะครับจะทำยังไงเอาแก๊สไปจำหน่ายหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ดูปริมาณให้ดีให้เรียบร้อยนะครับการที่ไม่ใช้แก๊สเลยเดี๋ยวก็จะมีปัญหานะครับงั้นระบายแก๊สออกให้หมดนะครับใช้วิธีไหนก็ได้จะต้องจำหน่ายให้โรงแรมอื่นก็ได้นะครับหรือให้โรงแรมที่เป็น Sister Hotel ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นของในครัวก็จะหมดแล้วนะครับตู้เย็นในครัวนะครับก็เปิดประตูเอาไว้ถอดปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับ ส่วน เอฟ แอนด์ บี มีไหมมีครับส่วนที่เป็นเครื่องดื่ม นะครับเครื่องดื่มที่เป็นกระป๋องที่มีการหมดอายุอันนั้นคือก็ต้องจำหน่ายเหมือนกันนะครับแล้วอย่างอื่นๆที่เป็นลิเคียวเป็นเหล้าทำยังไงนะครับ อันนี้จริงๆมันไม่เสียนะครับเราจะเก็บไว้ไหมเก็บไว้ก็ได้นะครับหรือถ้าจะจำหน่ายก็จำหน่ายได้เลยแต่ถ้าจะเก็บไว้ทำสต็อกให้ดีนะครับว่าเราเก็บเท่าไหร่หนึ่งขวดเหลืออีกกี่ออนนะครับทำ measurement ให้เรียบร้อยให้ชัดเจนนะครับอันนี้คือส่วนของในครัวกับ เอฟ แอนด์ บี แม่บ้านแล้วเรียบร้อยนะครับส่วนของ front ทำอะไรบ้างครับ front นะครับให้เก็บเอกสารทั้งหมดนะครับเอกสารที่เป็นหลักฐานไม่ว่าจะเป็นใบ register ก็ดีไม่ว่าจะเป็นตมก็ดีทุกสิ่งอย่างเก็บให้เรียบร้อยนะครับเก็บทั้งหมดเอาไว้รวมกันใส่กล่องเอาไว้นะครับเพื่อสำหรับการตรวจค้นตรวจสอบนะครับวันสุดท้ายวันที่ close day วันสุดท้ายปิดแล้วรวบรวมเอกสารส่งให้บัญชีนะครับแล้วบัญชีก็ทำ พี แอนด์ แอล ปกติแล้วทำ พี แอนด์ แอล ออกมาทำ cash flow ออกมาเสนอเจ้าของเสร็จแล้วทำการปิดนะครับทุกสิ่งอย่างใน front นะครับไม่ว่าเป็น front เนี่ยจริงๆแล้วมีหน้าที่เช็คอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับจะต้อง front อาจจะต้องมา ร่วมมือกับทางบัญชีหรือว่า ไอ ที ด้วยนะครับเพื่อเข้ามาเช็คอุปกรณ์ทั้งหมดต้องเช็คอุปกรณ์อะไรบ้างเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะครับคอมพิวเตอร์มือถือทั้งหมดแท็บเล็ตทั้งหมดคอมพิวเตอร์ปรินเตอร์ทั้งหมดให้ตรวจสอบเช็คนะครับแล้วถอนออกจากพื้นที่ซะแต่เก็บเขาไว้ในห้องห้องหนึ่งก็ได้แล้วในเครื่องคอมพิวเตอร์แต่ละตัวให้ทำ label ไว้ว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้มาจากส่วนไหน นะครับ บางโรงแรมจะมีคอมพิวเตอร์ มีเมาส์ มีคีย์บอร์ดถูกไหมครับ ให้ label ให้ชัดเจน ถ้าเป็นคอมบอกว่าเป็นคอมที่ front นะครับ ก็ใส่ไว้หน่อย front หนึ่ง front สอง front สามนะครับ ที่ตัวหน้าจอนะครับ ตัวเคส แล้วก็ตัวเมาส์ ตัวคีย์บอร์ด ใส่ front หนึ่ง front หนึ่ง front หนึ่งให้หมด จะได้รู้ว่าเครื่องไหนเป็นของเครื่องไหนนะครับ แล้วเอามาเก็บไว้ด้วยกันนะครับ อย่าไปตั้งทิ้งไว้เวลาไม่ได้ใช้นะครับ เก็บเข้ามา เมื่อไหร่จะใช้ค่อยกลับออกไป จะค่อยดึงออกมาแล้วก็ไปตั้งติดตั้งแล้วก็ใช้งานใหม่ นะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ ส่วนแผนกช่างทำอะไรบ้างนะครับ แผนกช่างให้ตรวจสอบครับว่าเรามี consignment หรือว่ามี contract กับอะไรบ้างครับในส่วนของช่างก่อน ส่วนของช่างก็เป็นเรื่องของ ไอ ที ซะส่วนใหญ่ถูกไหมครับ ถามว่าเรามีรายเดือนกับใครบ้าง ด้าน ไอ ที ด้านช่างนะครับ เรื่องของงานสุขาภิบาลนะครับ งานอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมด งาน งานไฟฟ้า งานประปา งานลิฟต์นะครับ เรื่องของงานอินเทอร์เน็ตพวกนี้ครับ อันนี้คือส่วนที่เรามีการจ่ายรายเดือน เช็คก่อนครับว่าถ้าเราจะทำการปิดชั่วคราว เราขอผ่อนผันที่เราไม่จ่ายปิดชั่วคราวได้ไหม ถ้าไม่ได้ต้องต่อรองยังไงให้คุยให้เรียบร้อย เพราะว่าในบางสิ่งบางอย่างเป็นสัญญารายปีนะครับ เรื่องนี้ จะมีอีกแผนกหนึ่งแหละที่ต้องมาช่วยช่วยดูนะคือแผนกบัญชีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นบัญชีช่างนะครับจะต้องเข้ามาดูส่วนของ contract ทั้งหมดที่มีการเช่ากันอยู่นะครับ อย่างเช่นเครื่องถ่ายเอกสารเราต้องเช่าสัญญารายปีถูกไหมครับ เครื่องล้างจานสัญญาเช่าสัญญารายปี เครื่องชงกาแฟ สัญญาเช่ารายปีเหมือนกันนะครับ เรื่องลิฟต์นะครับมี maintenance เรื่อง พี เอ็ม เอส เหมือนกันนะครับ พวกนี้ครับให้โทรคุยกับซัพพลายเออร์ซะว่าเราจะทำยังไงกันต่อไป ถ้าเราต้องการปิดสมมติปิดสักหกเดือนนะครับ เราต้องจ่ายรายเดือนต่อไปไหมนะครับ หรือจะเบรกได้แล้วจ่ายน้อยลงนะครับงั้นบางทีสมมุติเราเช่าเครื่องล้างจานเดือนละ ห้าพัน อย่างเงี้ยครับ สัญญาคือหนึ่งปี แต่ถ้าเรามาปิดในเดือนที่หกอย่างเงี้ยครับ อีกหกเดือนต้องต้องไปกันต่อ แต่เราปิดโรงแรม เราต้องเสียเดือนละ ห้าพัน บาทให้เขาไหม เช็คกับเขาดูนะครับถ้าบอกว่าเราปิดแล้วเขาอนุโลมให้ได้ เราก็อาจจะต้องอาจจะไม่ต้องจ่ายนะครับ ซึ่งเราปิดเราไม่ได้มีเครื่องล้างจานไม่ได้ใช้อยู่แล้ว คุยซะนะครับ ทุก ทุก consignment ทุกสัญญา ทุก contract ที่มีการทำเอาไว้ คุยเลยให้เรียบร้อย เพราะเรายังไม่รู้ว่าปิดนานเท่าไหร่ ถ้าไม่ปิดถ้าปิดแล้วไม่คุย เขาก็จะวางบิลลงมาเรื่อยๆนะครับ งั้นเช็คให้ดู เช็คให้ด้วย เช็คให้ดีว่าจะมีปัญหาแบบนี้ไหมนะครับ ผมว่าถ้าประสบปัญหากันอย่างนี้อยู่เนี่ย ผมว่าซัพพลายเออร์ทุกที่แหละครับ เขาอนุโลมให้ได้ แล้วก็ยอมให้ได้ ขอให้คุยกับเขาเท่านั้นเอง นะครับ พอเราทำทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถปิดตึกได้เลย แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องไม่ลืมนะครับว่าถ้าเราปิดไปแล้วเนี่ยเราอย่าปล่อยให้ตึกเป็นตึกร้างนะครับ แน่นอนครับเราอาจจะมี มี security เฝ้าตึก มี security เดิน patrol รอบตึกเดินบนตึกดูซิว่าเป็นยังไงนะครับเพราะว่าณวันที่ปิดไปแล้วเนี่ยครับน้ำประปาเราปิดแน่นอนไฟฟ้าปิดไหมปิดครับแต่คงปิดไม่หมดอาจจะมีไฟเหลือไว้เฉพาะทางเดินที่ทำให้ส่องแสงสว่างให้เรามองเห็นในตอนกลางคืนเดินได้บ้าง นะครับมีอยู่แค่นี้เองนะครับคราวนี้อย่างที่ผมบอกว่าไม่ควรปล่อยให้เป็นตึกร้างเพราะอะไรนะครับตึกร้างหมายความว่าไม่มีการเข้าไปเลยระยะเวลาที่เราปิดชั่วคราวอยู่นะครับอย่างน้อยสิ่งที่ผมให้ทำคืออย่างน้อยนะครับอย่างน้อย วันที่จะปิดตึกวันแรกเนี่ยนะครับให้เราทำ ทำ deep clean ได้ก็น่าจะทำนะทำความสะอาดใหญ่สักครั้งหนึ่งก่อนจะปิดตึกนะครับแต่แล้วก็ปิดเลย เรื่องปิดตึกเนี่ยปิดอยู่แล้วนะครับปิดแน่ๆปิดทุกสิ่งทุกอย่างปิดไฟปิดน้ำทุกอย่างนะครับแต่ว่าทุกๆสัปดาห์นะทุกๆสัปดาห์นะครับหนึ่งวันต่อสัปดาห์ผมอยากให้ทำ ventilation สักครั้งหนึ่งทำอะไรครับ ventilation นะครับ ปกติที่ผมให้ทำคือหนึ่งสัปดาห์เนี่ยครับห้องทุกห้องนะครับผมจะให้เปิดหน้าต่าง เปิดหน้าต่างก่อนนะครับเปิดหน้าต่างทั้งหมดเปิดประตูหนีไฟทั้งหมดเปิดช่องลมทั้งหมดทั้งตึกทุกห้องทุกส่วนของตึกที่มีช่องลมที่สามารถให้ลม หมุนเวียนได้ ventilation เกิดนะครับเปิดทั้งหมดเลยนะครับเปิดทิ้งไว้อย่างน้อยสามชั่วโมงเพื่ออะไรครับเพื่อให้มันมีอากาศถ่ายเทเพราะเราปิดมาหกวันแล้วนะนะครับอากาศมันไม่ถ่ายเทนะอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ทำให้มันเกิด เกิดปัญหาได้เกิดราขึ้นเกิดอะไรได้เพราะฉะนั้นหนึ่งสัปดาห์ทำ ventilation หนึ่งครั้งเปิดทุกสิ่งทุกอย่างให้ลมมัน flow อะไรเป็นช่องลมเปิดให้ลมเข้าได้เปิดทั้งหมดเลยนะครับให้ลมเข้านะครับลมเข้าลมออกถ้าเราเปิดทั้งหมดมันจะมีการถ่ายเทอากาศของมันเองด้วยด้วยกลไกตามธรรมชาติ นะครับ เปิดไว้สักสามชั่วโมงนะครับเสร็จแล้วปิดทั้งหมดแล้วเปิดแอร์ครับ เปิดแอร์ทั้งตึกเลยนะครับทุกส่วนแอร์ทุกตัวเปิดหมดนะครับรวมถึงตู้เย็นนะตู้เย็นในห้องพักเสียบปลั๊กเลยนะครับตู้เย็นในห้องครัวตู้เย็นในห้องอาหารทุกสิ่งอย่างที่ทำความเย็นเปิดให้หมด อย่างน้อยสามชั่วโมงเหมือนกันเปิดทิ้งไว้เลยนะครับสามชั่วโมงเปิดเอาไว้เลย เสร็จแล้วปิดครับ ปิดแอร์ปิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทำความสะอาด soft cleaning อีกครั้งหนึ่ง นะครับทำเสร็จปุ๊บก็ปิดแล้วออกจากตึก ทำแบบนี้สัปดาห์ละครั้งนะครับเพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับควรจะมีการให้มันได้ได้เดินได้ได้เดินบ้างไม่ใช่ให้หยุดอยู่เฉยๆเครื่องทำความเย็นเหมือนกันนะครับไม่งั้นถ้าเราไม่เปิดเลยนะครับสารทำความเย็นมันจะท่อมันอาจจะตันได้นะครับเพราะฉะนั้นให้มันมีการหมุนเวียนได้มีการใช้งานบ้างนะครับสัปดาห์ละครั้งก็ยังดีนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งหนึ่งถ้าเราปิดตึกแล้วต้องทำ ventilation นะครับถ้าไม่ทำมันน่าจะเกิดปัญหาได้ภายในอนาคตนะครับ ที่เล่ามานะครับคือการปิดตึก การเปิดตึกใหม่ไม่ใช่เรื่องยากครับนะฮะเรารู้อยู่แล้วว่าของอยู่ที่ไหนบ้าง ผ้าอยู่ที่ไหนบ้าง amenity อยู่ที่ไหนบ้าง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ไหนบ้าง ก็จับออกมานะครับ แล้วก็มา set up ไว้ใหม่เหมือนเดิม ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้ารู้ว่าจะเปิดตึกอีกสักสองอาทิตย์นะครับ ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์หนึ่งอาทิตย์ล่วงหน้าก็เริ่มเข้าตึกได้ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ แล้วก็ set up ของทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องหนึ่งที่ที่เป็นประเด็นคือเรื่องของ พี เอ็ม เอส นะครับ ถ้าเราปิดเนี่ยครับ เราจะไม่ได้ทำการ close day ถูกไหมครับ ถ้าปิดไปสัก สาม เดือนทำยังไง วันเปิดวันแรกต้องไล่ close day ทีละวัน สาม เดือนไหมนะครับ ก็ให้ไล่ close day ตามวัน ก็คือวันไหนที่เราเข้าทำมาเข้ามาทำ ventilation ในโรงแรมสัปดาห์ละครั้งใช่ไหมนะครับ ก็ให้ close day ให้มันมาถึงวัน ที่เราอยู่ณวันนั้นวันปัจจุบันนะครับนะฮะทำแบบนี้แล้วการปิดตึกชั่วคราว แล้วเปิดตึกอีกครั้งหนึ่งจะไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เพราะฉะนั้นการปิดตึกไม่ใช่เรื่องที่ว่าจะปิดก็ปิดนะนะครับ การปิดตึกมีวิธีการมีขั้นตอนเยอะพอสมควรเพื่อจะปิดตึกโดยที่ไม่เกิดปัญหานะครับ วันนี้อาจจะมาแปลกนะครับ ปกติผมเป็น เรียกว่าเป็นมือมือปืนรับจ้างในการเปิดตึกในการเปิดโรงแรมนะครับ เป็นคนที่ set up โรงแรม คนวางคอนเซปต์โรงแรม เป็นคนบริหารโรงแรม แต่วันนี้ กลับกลายเป็นว่าผมมาพูดเรื่องการปิดโรงแรมนะครับ วันนี้เชื่อนะครับว่ามีโรงแรมหลายโรงแรมมากที่ปิดตัวลงนะครับ ปิดชั่วคราวบ้าง ปิดเลยบ้างนะครับ แต่ว่าสุดท้ายวันหนึ่งเนี่ยโรงแรมเราจะกลับมาอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าต้องการปิดชั่วคราว ปิดให้ถูกต้อง แล้วการกลับมามันจะไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ก็ ก็ยัง finger cross นะครับ ยังหวังว่าเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยมันจะจบโดยเร็วนะครับ อยากให้ทุกอย่างมันจบครับ แล้วก็เราจะได้กลับมาสนุกสนานกันใหม่กับวงการโรงแรมของเรานะครับ เรื่องหนึ่งนิดนึงครับ อยากจะบอกไว้คือวันนี้ถ้าใครปิดโรงแรมอยู่นะครับ ผมอยากให้เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส วันนี้ครับเราสมมติเราปิดไปแล้วใช่ไหมครับ เราปิดโรงแรมชั่วคราว มันเป็นโอกาสที่ดีของเรานะครับ ที่เราจะกลับเข้ามาดูระบบงานของเรานะครับ ว่าระบบงานของเราเนี่ยที่เดินมาอยู่เนี่ยก่อนจะปิดเนี่ยมันลงตัวไหมมันถูกต้องไหมมีปัญหาไหม แล้วใช้เวลาช่วงนี้แหละครับ ดูสิครับว่าอะไรที่เกิดปัญหาอะไรที่มีปัญหา ปรับเปลี่ยนได้ไหมแก้ไขได้ไหมปรับปรุงได้ไหม เพื่อที่จะเตรียมการเปิดนะครับ วันที่โรงแรมเปิดวันแรก ผมกล้าการันตีเลยครับว่าทุกโรงแรมจะเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เหมือนกันหมด นะครับ เรานับหนึ่งใหม่เหมือนกันเลย วันนี้ทุกโรงแรมประสบปัญหาเดียวกันหมด ว่าจะเป็นโรงแรมเล็กโรงแรมใหญ่ local brand inter brand เป็นเหมือนกันหมดนะครับ เรากลับมานับหนึ่งใหม่ เพราะนั้นถ้าวันแรกเรานับหนึ่งได้พร้อมเขานะครับ เราก็จะเดินได้ไวกว่า แต่ถ้ายังไม่เตรียมตัวยังไม่ปรับปรุง เราจะไปนับศูนย์หรือลบหนึ่งอยู่เนี่ย เราจะเดินช้ากว่าเขา แต่ถ้าเราเตรียมตัวได้ดี วันเริ่มต้นเราอาจจะนับสองเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราเร็วกว่าเขาเราได้เงินก่อนเขา ช่วงนี้เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสกันนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้ก็ขอจบแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ